ราคาเครื่องแค่ 5,900 บาท ก็เป็นเถ้าแก่ร้านน้ำเต้าหู้ได้เลย แล้วขายยังไงให้ได้กำไรหลักพันต่อวันไปดู และนี่คือเครื่องคั้นน้ำเต้าหู้แบบแยกกากอัตโนมัติ บอกเลยว่าคุณมีแค่เครื่องนี้เปิดร้านได้เลย ถั่วเหลืองที่เราแช่น้ำ 5 กิโล ใบเตยจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับน้ำเต้าหู้ เอาถั่วเหลืองใส่เข้าไปในเครื่องได้เลยครับ ใส่น้ำไปเรื่อยๆครับ มาแล้วมาแล้วข้นๆขาวๆเลยครับกำลังผลิตเนี่ย 25 กิโลต่อชั่วโมงนะ มาดูกากด้านหลังนี่แห้งๆเลยเห็นไหมและไม่ใช่แค่น้ำเต้าหู้ น้ำแอลมอนด์น้ำธัญพืชต่างๆ ก็คั้นได้ เพราะว่าตัวหัวเนี่ยปรับความละเอียดได้ เดี๋ยวจะให้ดูความข้นโหตอนนี้บอกเลยว่ากลิ่นโคตรหอม เดี๋ยวจะกรองให้ดู คุณดูน้ำครับ ไม่มีกากเลย เนียนกริบ ตรงเนี้ยคือตัวกรองที่ทำให้พวกกากเนี่ยมันไม่ออกมาในน้ำเรา ละเอียดแบบนี้เลย เดี๋ยวไปเปิดร้านขายกันเลย และนี่ก็คือน้ำเต้าหู้ที่เราคั้นออกมาแล้วต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราทำน้ำเต้าหู้ทั้งหมด 25 ลิตร ขายได้ 180 ถุงกำไรอยู่ที่ 1,500 ถึง 2,000 บาท ชื่นใจ แล้วคลิปหน้าเราจะเปิดเผยความลับปาท่องโก๋ร้านดังทอดยังไงให้กรอบนานไม่อมน้ำมัน ติดตามต่อใน EP หน้าได้เลย